เผ็ดไม่เผ็ดเผ็ดไม่เผ็ดมากุเต๋มาอีกแล้วเอ้ยโชคดีแต่เตรียม นะครับ นี่มากับเพื่อนเฮียเบงด้วย อันนี้ขึ้นชื่อมากเลยนะถ้ามาที่หาดใหญ่
บากุเต
ร้านโชคดีแต่เตรียมเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่ โชคดีแต่เตรียม ถ้ามาแล้วมาไม่ถึงที่นี่ก็ เฉยมากเลย มาเรื่อยๆนะครับอันนี้อะไรเฮียเบง
อาหงซาเปา นี่ฮะเก๋า โอ้
ฮะเก๋าฮะเก๋า เอามาอีกแล้ว มาเสิร์ฟกันอยู่เรื่อยๆเลย แม่ มากินฮะเก๋าที่โชคดีแต่เตรียม
ผสม
นะครับเพศ ร้อนร้อนไหมคะ
ร้อนจ้ะ
ร้อน โอ้โหจะหมดไหมเนี่ยมากับเฮียเบงนี่ไม่เคยกินอะไรหมดสักทีนะ
ก็กิน
เฮียก็จะขุนให้อ้วนกันอย่างเดียวเลยอันนี้เพื่อนเฮียเบ่งครับนี่เฮียอะไรครับ นี่วันนี้ผมก็มากับเฮียเบ่งครับนะ อ่ะเดี๋ยวทานกันแล้วเดี๋ยวมีอีกมีอีกมีอีก อ้าวเติมอีกแล้ว นะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง น่ากินนะครับ อันนี้ฮะเก๋าฮะเก๋า นะ เติมมาตลอดโอ้โห สุดเลย